จะมีร้านไหนที่ให้จานใหญ่มากกว่านี้ไหม Chill Cheeva พามาชิมครับกับพิกัดร้านลับนะครับแห่งจังหวัดนนทบุรีอันนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบางกร่างนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับเข้าซอยมาเล็กๆนะครับผ่านสวนธรรมชาติต่างๆ มากมายนะครับแล้วก็จะเจอความอร่อยนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนแห่งนี้นั่นเองครับมาครับเดี๋ยวเราจะจูงมือพาไปชิมกันนะครับร้านนี้มีชื่อว่าป้าเปี๊ยบจานใหญ่ครับมาดูที่บรรยากาศภายในร้านกันก่อนนะครับร้านนี้มีที่จอดรถนะครับอยู่ริมสวนนะครับแล้วก็มีเมนูติดชัดเจนนะครับราคาเริ่มต้นที่ราคาเพียงแค่ 60 บาท 70 บาทเท่านั้นเองครับที่จะมาตามร้านนี้ครับขอแนะนำนิดนึงครับให้โทรมาจองกันก่อนนะครับแล้วก็มาถึงที่ร้านแล้วก็รออีกสักหน่อยนะรับรองว่าอร่อยแน่นอนเอาละครับเมนูที่เราสั่งในวันนี้นะครับคือจานโคตรใหญ่ครับจานหนึ่งหนัก 1 กิโลได้นะครับเมนูแรกที่เราสั่งมานะครับหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับจานนี้จานเบิ่มและน้ำจิ้มซีฟู้ดใหญ่กว่ามืออีกนะครับจานนี้เพียงแค่ 70 บาทนะคุณผู้ชม มาลันต่อความอร่อยครับอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูน้ำพริกกุ้งครับกับหมูหวานแล้วก็ผักสดนะครับคือจานนี้จานเบิ่มเหมือนกันนะครับในราคาเพียงแค่ 70 บาทเท่ากันครับสำหรับป้าเปี๊ยบจานใหญ่นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านลับนะครับที่เราภูมิใจมากๆครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเขาให้จานเบิ่มจริงๆครับนอกจาก 2 เมนูนะครับเรายังสั่งต้มยำกุ้งรสแซ่บมาด้วยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับความอร่อยนะครับเพียงแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ